อ๋อ max เต็ม กด space โอ max เต็มนะครับ กดตรงทางด้านปุ่มไอ้ตรงเนี้ย ที่เก็บ ตรงเนี้ย กด เดินหน้าค้างแล้วกดนี่ได้ไหม มันต้องถอยหลังนะ ถอยหลังแล้วกดไอ้ปุ่มที่เป็น ultra นะประหลอดพลังตรงเนี้ย อ๋อ มัน ถอยหลังนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง CKJS Channel นะครับ ก็คลิปในวันนี้อย่างที่เห็นในหน้าปกนะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับแนะนำเกมใน Netflix นะครับ ซึ่งผมได้สมัคร Netflix ไว้เนาะ ก็จุดเริ่มต้นของคลิปนี้ก็คงจะมาจากที่ผมเล่นเกม FM 2026 Mobile นะครับ เพราะว่า FM 2026 Mobile เนี่ย มันเป็นเกมที่เราต้องผูกกับ Netflix หรือว่าสมัคร Netflix รายเดือน 99 บาทนะครับ แต่ว่าเราต้องเสียทุกเดือนนะ ถึงจะเล่นเกมนั้นๆได้นะ อย่างเช่นผมเล่นเกมFM 2026 Mobile เนี่ย ถ้าเกิดผมสมัครแล้วเนี่ย ผมต้องเสียเงินรายเดือนทุกเดือนก็คือเสียเดือนละ 99 บาท เพื่อที่จะเล่นเกม FM Mobile 2026 นะครับ แต่จริงๆ ถ้าเราเสียเงินแล้วเรายังสามารถดูพวกซีรีส์ต่างๆนะครับของ Netflix ได้ด้วยนะครับ นอกจากเล่นเกมได้ด้วย แล้วก็ยังสามารถดูหนังได้ด้วยนะครับ โอเค ก็ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ ในช่อง YouTube CKJS Channel นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปที่เกมมือถือที่อยู่ในค่ายของ Netflix นะครับว่าเกมไหนที่ผมเล่นได้บ้างนะครับ แต่เขาบอกว่าของผมเป็นโทรศัพท์รุ่น iQOO Neo 10 นะครับ เป็นตัวเกี่ยวกับพวก Snapdragon 8 แต่ว่าไม่ถึงกับเป็นพวกซีรีส์ 8 ที่เป็นว่า 88 อะไรพวกนี้ขึ้นไปนะ ซึ่งบางเกมเนี่ย ผมเป็น Snapdragon 8 ก็จริง แต่ว่ายังเล่นไม่ได้นะครับ พอเราโหลด Netflix มาแล้วนะครับ เราจะเล่นเกมให้กดตรงนี้นะครับ จะเล่นได้หรือไม่ได้เนี่ยมันจะพาเราไปที่หน้า Play Store นะครับ นี่ พอเราจะโหลดเนี่ย มันบอกว่าอุปกรณ์ของคุณไม่รองรับในการใช้งานนะ ซึ่งสเปคเกมพวกนี้น่าจะเป็นพวก Snapdragon 8S ขึ้นไป พวกซีรีส์ 8 ที่จะเล่นได้นะเสียดายมากเลยครับ พอดูจาก ทางด้านกราฟิกแล้วเนี่ย เป็นเกมที่น่าเล่นมากเลยนะครับ แต่เสียดายโทรศัพท์ผมไม่รองรับนะครับ นี่อีกเกมหนึ่งนะครับ เกมเกี่ยวกับพวกแอคชั่นนะครับ นี่นะครับ น่าเล่นนะ ถ้าดูจากเป็นเกมเหมือนแนวคาวบอยอะไรพวกนี้นะครับ กดเข้าไปดูกัน ดูจากภาพกราฟิกนี่ถือว่า ต้องเป็นพวก Snapdragon 8 ขึ้นไปนะครับ ซีรีส์สูงๆเลยแหละนะ ขนาดผม Snapdragon 8s Gen 4 ยังเล่นไม่ได้เลยนะ น่าเสียดายมากเลยครับ ถ้าไม่งั้นน่าจะทำเกมนี้รีวิวได้นะครับ พอเรากดเข้าไปแล้วนะครับ เนี่ยอุปกรณ์ของคุณไม่รองรับอีกแล้วนะครับโอ้โหเสียดายมากดาวน์โหลด1 ล้านครั้งแล้วนะครับตอนนี้ ตัวเกมนี่ได้เรตติ้งถึง 4.8 นะครับจากการรีวิว จริงๆก็มี Street Fighter แบบต่อสู้ด้วยนะ นี่นะครับ ถ้าเกมไหนมาเล่นได้เนี่ยมันก็จะพาเราไปที่หน้าดาวน์โหลดนะครับเนี่ยเกมมากมายเลยนะครับ ถ้าใครมี Netflix อยู่ก็ลองมาดูนะอย่างที่ผมเล่นอยู่ก็เป็น Football Manager 2026 Mobile นะครับ ก็ตอนนี้กำลังศึกษาเกี่ยวกับพวกกฎการเงินอยู่เนาะ ว่ากฎการเงินมันใช้ยังไงบ้างนะผมก็เล่นใหม่อยู่หลายรอบนะเพื่อจะดูว่ากฎการเงินของสโมสรเป็นยังไงนะ ในคลิปนี้ก็จะไปที่เกมอันนี้กันนะได้ข่าวว่า Street Fighter นี่ ปีหน้าน่าจะมาปีหน้าเห็นเขาบอกจะมีเป็น live action นะครับก็คือเป็นคนแสดงนะทางฝั่งฮอลลีวูดนะครับเดี๋ยวเขาดูก่อนว่า Street Fighter ผมเล่นได้หรือเปล่า เข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับตัวอย่างเกมนะ เล่นคนเดียวหรือเล่นหลายคนนะน่าจะออนไลน์ได้นะครับเกมนี้ ก็เรียกว่าต้อนรับกระแสของเกม Street Fighter นะครับ รวมถึงหนังที่จะเอามาฉายนะครับน่าจะเป็นประมาณ ปีหน้านะครับ ดูซิว่าเกมนี้เครื่องผมเล่นได้หรือเปล่านะ กดเล่นนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้มีคำว่าติดตั้งเนี่ยสามารถเล่นได้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตั้งเกมก่อนดูซิว่าภายในเกมเป็นยังไงบ้างครับกับเกมของ Netflix Street Fighter นะครับ ตอนนี้เราก็ดาวน์โหลดเกม Street Fighter 4 CE เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองซิว่าภายในเกมเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
Street Fighter 4.
โอเค และนี่ก็คือ เกมนะครับ Street Fighter 4 Champion Edition หรือว่า CE นะครับ เมื่อกี้ก็คือ teaser ของตัวเกมนะครับ จริงๆผมเข้าเกมไปเมื่อสักครู่แล้วสักพักนะ แต่ว่าตัวเสียงพูดนะครับ ตอนที่พูดกับตัว teaser เกมเนี่ยมันเสียงมันแตกก็เลยมาอัดใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ดูภายในเกมว่าเป็นยังไงบ้างนะกับเกม Street Fighter 4 CE ใน Netflix นะครับ นี่ก็จะเป็นท่านะครับ สามารถเข้าไปดูได้ว่าตัวละครเล่นท่าอะไรได้บ้างครับ กดปุ่มไหนนะ เดี๋ยวขอมาที่การตั้งค่าตรงไหน อันนี้ไม่ใช่นะ โอเค 2ก็พอนะครับ มันจะเป็นพวกปุ่มต่างๆนะครับ การใช้งาน SP Move เปิด on ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ Auto Guard ปิด Off นะครับ Common List นะครับ ก็คือค่าของแต่ละคนนะครับ แต่ละตัวเนาะ กดเข้ามาดูได้นะครับ นี่นะครับ แต่ละตัวท่ามีอะไรบ้างก็กดได้เลยนะ เยอะนะครับ จะกดได้หรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะ ดูครับ โอ้โห แต่ละท่า ก็มาลองศึกษากันดูนะครับ อันนี้ของริว ฮาโดเคนนะครับ กด special เลยนี่ง่ายๆนะฮะ กดเดินหน้าแล้วก็ special นะครับ กดถอยหลังแล้วก็บวก special นะครับ SP นะฮะ กลางอากาศนะครับ กด special นะครับ super combo นะครับ นี่นะครับ โอ้โห นี่กดยากนะ บวก P นะครับ หรือว่ากด ตัว Tab นะครับ ตรงซูเปอร์นะครับ ที่มี4ขีด หรือ ultra combo นะครับ ก็เดี๋ยวเรา ลองไป ใช้ท่าในการเล่นดูนะครับ ภาษามีภาษาอะไรบ้าง ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับ มันก็จะมีหลายโหมดนะครับ มีเมนูนะครับ ให้เราเลือกนะครับ store จะเป็น story หรือเปล่า title นะครับ พวกนี้ อื่นๆนะครับ สู้นะครับ rank match free match solo player ก็คือเป็นการเล่นแบบ ซ้อมก็ได้ ไปที่เมนู ว่ามี rank บอกครับ เราอยู่ rank อะไรนะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับ เล่นอันนี้หรือเปล่า นี่ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ ออกไปก่อนแล้วกัน ไอคอน น่าจะสะสมต่างๆนะครับ อ๋อเธออื่นๆ my card main menu นะครับ อื่นๆ Battle Solo Player Challenge นะครับ มีแบบ Challenge ด้วยนะครับ เราต้องเป็นริวแล้วกันนะ ง่ายๆดูก่อน ให้กดท่าครับฮาโดเคนนะครับ แล้วก็กด ลงบวกกับตัวคลิกนะครับ ก็แบบซ้อมก็มีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแบบซ้อมด้วย อันนี้ลองเล่นแบบ Challenger ก่อน กดอันนี้นะครับ ฮาโดเคนนะครับ กดแค่ ปุ่ม ข้างๆของริวตรงนี้นะครับ ตอนนี้บอกท่านะครับ Single Display กดลงนะครับ พร้อมกันเหรอ 2กด SP ใช้ SP เดี๋ยวก็ได้นะครับ ฮาโดเคน Medium Kick กดท่าครับอันนี้ ซุปเปอร์ก็ได้นะครับ เป็นท่าให้เรากดนะฮะ โชว์ริวเคนนี่มันกดยากกันนะ แต่เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ อ่ะ โชว์ริวเคนนะครับ หน้าแล้ว SP ได้นะ หน้าแล้วก็ SP ง่ายๆเลย หลังก็ได้นะ กดนี้ก็ได้นะ กดเนี่ย กดถอยหลังแล้วกด SP ไปเลยนะครับ ง่ายสุด ถอยหลังแล้ว SP หน้าแล้ว SP นะครับ กลางอากาศกด SP ก็ได้นะครับ ดูซิกลางอากาศกด SP เป็นยังไง อ๋อ โอเค จับทุ่มนะครับ อันนี้เข้ามาใกล้ๆ กดตัว P กดเดินหน้าแล้วก็ทุ่ม ลง special ลง special ก็ได้นะ หน้า special ก็ได้นะครับ ข้างหลัง special จะเป็นบัตรเจ็บนะครับ กดง่ายๆแล้วนะ อันนี้น่าจะเปิดเราไปเปิดโหมด SP ไว้นะครับ น่าจะประมาณนั้นนะ มันเลยเอา SP เนี่ยมาใช้เกี่ยวกับ ท่าต่างๆนะครับจะกดตรงแถบตรงนี้ก็ได้นะครับ แถบบนค่าพลัง มันก็เลยง่ายขึ้นมาหน่อยนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวลองมาตัวเทรนนิ่งกันนะครับ
The world's fiercest fighters await.
ดูทางด้าน
Will you be the last warrior standing?
โกคินะครับ เจอกับทางด้านไบสันแล้วกันนะ ลอง train ดูก่อน
We're in for an incredible fight. Which one of these two will walk away a champion?
เปิด SP นะ น่าจะเป็นการเปิด SP หมดนะครับ
And the battle begins!
นี่ SP เดี๋ยวไม่ต้องไปกดครึ่งวงกลม ตามมาตาก็ เหมือนกันนะ เหมือนกับทางด้านริวกับเคนนะครับ โอเค กดลงนะครับ SP ถอย SP นะครับ เดินหน้า SP ขึ้น SP นะครับ เตะทีเดียวนะครับ กดซุปเปอร์เลยก็ได้นะครับ combo นะครับ ultra ก็ได้นะครับ กดง่ายนะ พอมี SP นะครับ Common List นะ เดี๋ยวไปดูนิดนึง หลักๆนี่จะเป็น SP ทั้งหมดนะครับ นี่ง่ายหน่อย แต่ถ้าเกิดมาปิด SP นะครับ เดี๋ยวขอดูมันปิด SP ตรงไหน น่าจะวิธีการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวไปลองออกไปก่อนเนาะ เดี๋ยวไปดูที่การตั้งค่ากันนะครับ ถ้าแบบยากผมน่าจะเป็นแบบว่าไม่เปิด SP นะครับ ดูเฟืองนะครับ เนี่ย SP Move Assist นะครับ ถ้าผมปิดไปเป็น Off นะครับ แล้วเราลองเข้าไปเล่นใหม่ เป็นเมื่อสักครู่นะครับ มันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า
Bask in the glory and adoration that comes with being declared the world's greatest fighter.
ขอลองอีกรอบหนึ่ง นะ
Whoever wins this one will have their name engraved in the pantheon of world warriors.
อันนี้ก็ปิด SP ไปแล้วนะครับ เนี่ยพอปิด SP ปุ๊บจากที่เราเคยใช้ง่ายๆ
And the battle begins!
เนี่ยมันจะไม่กดไม่ได้แล้วเห็นไหม <laughs> การทีเนี้ยมันต้องกดเองแล้ว ครึ่งวงกลมมาเนี่ย แบบโบราณเลยนะนี่ ต้องครึ่งวงกลมเองนะครับ โชว์ริวเคนก็ต้องกดเองนะฮะ เนี่ย ครึ่งวงกลมหน้านะครับ เนี่ยกดยากก็ทีเนี้ย ของแท้เลยอะเนี่ย ถ้าจะกดพวก แรงๆหน่อยก็ต้องกดครึ่งวงกลมนะครับ SP อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเบาหน่อยถ้าเป็น SP มันก็จะแรงนะครับ เห็นไหมมันจะแรงขึ้น นี่ธรรมดานะครับนี่เป็นธรรมดาขึ้นวงกลมแล้วตัว K ถ้าเป็นขึ้นวงกลมแล้วกด SP ก็จะแรงขึ้นมาหน่อย นี่จะเป็นท่าสตัน อ่ะ ทีนี้เรามาดู นี่ครับกดอัลต้าข้างบนก็ได้นะครับ อันนี้ของแท้เลยนะกดแบบแทบจะดั้งเดิมแต่ครึ่งวงกลม อัลต้ามาแล้วกด super super ก็จะเบาลงนิดนึงครับไม่ได้เยอะนะครับ นี่ ultra นะครับ นี่ปิด SP ไปนะครับเราก็ต้องมา ทำเองหมดนะครับ จากเมื่อกี้ที่มีกระโดดปล่อยก็ไม่มีแล้วนะ ต้องกระโดดแล้วครึ่งวงกลม กระโดดแล้วครึ่งวงกลมนะครับ เนี่ยเห็นไหม ต้องมาทำเองหมดแล้วตอนนี้ <laughs> special ปุ่ม SP ไม่ได้ช่วยแล้วนะครับ ต้องมากดกระโดดแล้วครึ่งวงกลมนะครับ นี่นะครับแล้วแต่เราเลยนะ เนี่ย โชริวเคน โอ้นี่ หาระยะก่อน2ลูกนะครับ SP เนี่ยปล่อย2ลูก โชริวเคนเนี่ยมันกดยากจริงนะ เดี๋ยวขอไปดูหน่อย โชริวเคน SP ก็ได้ ฮาโดเคน ครึ่งวงกลม อุ้ยมีท่านี้ด้วยแฮะกดติดอะไรมั่วเมื่อกี้ มันก็ยากกันนะ ลองท่านะครับ แต่ถ้าไม่ตายก็กดอันนี้ไปเลยนะฮะ จะยากนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไป ดูตัวอื่นกันต่อนะครับ มันมีสู้แบบเป็นเนื้อเรื่องไหมเนี่ย Survival อ๋อนี่คือความยากนะครับ3รอบ SP ปิด Auto Guard ปิดลองดูนะครับ
The craziest and wildest
อย่างเป็นริวแล้วกันนะง่ายๆก่อน
all around the world to join.
เจอใครครับฉากแรก
Incredible fight. Which one of these
เจอชุนหลีนะครับ
walk away a champion?
เนี่ยอันนี้คือ กดแบบครึ่งวงกลมนะ โชว์ริวเคนนะ หน้าถอยหลังและเดินหน้า อุ้ย ถอยหลังกาดแล้วก่อนนะครับ อุ้ย อุ้ยไม่เร็วจังวะนี่ขนาด normal แล้วเนี่ย อุ้ย ทุ่มซะเลย อุ้ย อุ้ยโดนเตะอีก นี่แน่ นี่แน่ อันนี้แหละ อุ้ยโดนเลย นี่รังแกผู้หญิงเขาชอบอยู่แล้วปล่อย ตื่นทันไหมเนี่ย นั่นแหละกดไปเลย กว่าจะได้นะครับ KO นะ
Still don't have what it takes. I must train harder.
ยกแรก
Let's pick up the pace.
อุ้ยโดน โอ้โดนอีกแล้วจะเล่นโชว์ริวเคนเท่าไหร่ ทุ่มซะ ทุ่มซะ โอ้ย โอ้ โอ้ย นี่ นี่เอา กว่าจะติด ไปทีนึง ตื่นมาโดน โอ้โหเกตไปโอ้โหไม่โดน <laughs> ตื่นเอ้า เกือบ มาสิเอามาโอ้ยโดนเตะอีก เอ้า เอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs>
I still don't have what it takes.
ไม่ได้ใช้ SP ได้งงเลยทีนี้
I must train harder.
You win!
2 ใน 3นะครับ3ยก ต่อไปเจอใครครับ
The stage of battle is set.
Next stage นะครับ DJ ครึ่งวงกลม2ครั้งและบวก SP นะครับ
And the battle begins!
อุ้ย เอาโดนเลย กดท่าอยู่เมื่อกี้ โอ้ มันหลบอีก โดนสักทีแฮะ เป็นชุดแล้วทีเนี้ย เป็นชุดแล้ว เมาแล้ว เมาแล้ว นี่แน่ ไม่ติด ติดแต่ไม่โดน นี่ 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 อุ้ย บวกกันเราชนะครับ ยกแรกเราชนะนะครับ
I still don't have what it takes.
ชนะดีเจไป
I must train harder.
Let's pick up the pace.
โอ้ย อะไรวะเนี่ย นี่ แรงๆหน่อย อุ้ย อุ้ย จะเล่นท่าคิดไม่ทัน อุ้ย เนี่ย พอจะใช้ไม่คิดติดแต่ไม่ได้ใช้ อุ้ย อุ้ย โดนไปชุดเลย อุ้ย มัวแล้ว มัวบ้านงานแล้วตอนนี้ เอ้ย เอาไป เอาโวเกต ทำให้ตาย มันกันอยู่ฮะ อุ้ย เอ้ย อีกที ถอยก่อน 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 ปล่อยพลังใส่มันลูก โกงมันหน่อย ไม่ติดอีก <laughs> กดไม่ติด โอ้ย อ่ะ ยกนี้เราแพ้ไปไม่เป็นไรครับ
It all
ยกตัดสินละ ติดชดีโชริวเคน อุ้ย อุ้ย โดนสวนเลย ไอ้นี่มันฉลาดแฮะ นี่ ตาย อุ้ย นี่ไง อุ้ย อุ้ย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 เป็นชุดเลยฮะ นี่ไงติดสักทีมา สวยๆสักทีวะท่านี้ไป เออนั่นแหละต้านไม่อยู่โอ้โหกว่าชนะนะครับ ผมว่าเล่นแบบไม่ใช้ปุ่ม special นี่มันๆนะอยู่ที่ว่าจะกดติดหรือเปล่านะครับ ใครที่เป็นแฟน Street Fighter นี่ ถ้าจำลักษณะการเล่นท่าทางได้จะมันนะครับสนุกอยู่นะ อาจจะไม่ได้เหมือนคลาสสิกสมัยเก่าที่มีแบบจอยโยกปุ่มโยกใหญ่ๆนะครับ แต่ก็ถือว่าช่วยให้เราแบบเล่นเกมได้สนุกไปอีกแบบนะครับ
Your destiny will be determined here.
ในนี้ก็คือรีวิวเกมนะครับทางด้าน Street Fighter 4 CE นะครับ ก็เป็นเกมที่ต้องติดตั้ง
Who will come out on top?
Netflix นะครับ เพื่อเล่นเกมนี้เนาะ ยังไงก็ชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ ถ้า ใครอยากให้ผมทำรีวิวเกม Street Fighter 4 CE นี้ต่อก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ